We find that something then fall in love. Just want this one thing, we fall in love. Somehow you're trusting the
สวัสดีครับ ผมประดิษฐ์ใจบัวครับ ในนามร้านเจ๊นะไก่ทอดเพชรบุรีครับ ตอนนี้อยู่ที่อู่โมทย์รวมเพื่อนสีซิ่ง ถนนคลองสุเอซสะพาน 8 ครับอำเภอบ้านลาดเพชรบุรีครับ รถผมเป็น All New D-Max 2014 หัวเดียว ปัจจุบันได้ทำการแปลงหน้า 2019 หน้าสเทลไฟเป็น 2019 ครับ กันชนเป็นตัวสูงตัดต่อทำเตี้ยครับ และทำสีทั้งคันที่อู่โมทย์รวมเพื่อนสีซิ่งเพชรบุรีครับ กระจกเป็นคาร์สแควร์นะครับ เป็นงานแท้หูช้างจะไม่มีรูน็อตเลยนะครับ ซึ่งเป็นการจับยึดจากด้านในออกมา
You can bet that I hate it. Got no bedtime and I'm so caffeinated. Spent half a day with my other favorite.
รถผมก็จัดทำห้องเครื่องโดยคุมโทนเหลืองดำครับ เครื่องเดิมเป็นเครื่อง 2005 นะครับ แต่ตอนนี้ทำการอัพเป็น 3,000 ข้างในมีลูกก้านข้อทำการไล่ข้าง มีปั๊ม มีแคม มีหัวฉีด มีระบบน้ำมัน สายระบายไอทำการย้ายจากรูล่างขึ้นมาเป็นรูบน ติดตั้งอะแดปเตอร์ สร้างรูระบายไอรูใหม่ขึ้นมาครับ อุปกรณ์ทำการชุบโครเมียมปัดเงาครับ ก็มีพวกคอมแอร์ สายแอร์ มูเล่หน้าครับทำเป็นเทอร์โบคู่นะครับ ตัวล่าง 3,000 ครับ ข้างบน F55 มี wastegate นะครับ ตัวใหญ่นี้เอาไว้คุม boost ไม่ให้มันเกิน เพราะว่า boost ผมใช้น้อยครับ ใช้แค่ 40 แล้วก็ตัวบนใช้ตัวเล็กครับ ไว้คายทิ้งธรรมดาครับ ใช้ประกับ PCRC มันรับ boost ได้เยอะครับ เป็น100 ปอนด์เลยครับ ส่วน header ก็ใช้ header เดิมนะครับ ต่อขึ้นมาแค่ยึดกับเทอร์โบคู่คู่นี้ครับ ส่วนท่อไอเสียเป็นท่อเลสพันผ้ากันความร้อนเพื่อไม่ให้โดนคลัตช์ครับ ยิงตรงออกข้างประตูข้างคนขับเลยครับ กระปุกเบรกทำการเปลี่ยนนะครับ เป็นอลูมิเนียมไดดำส่วนระบบเบรกเปลี่ยนสายเป็นหัว fitting เพิ่มสวิตช์ burn ไป1ตัวครับ ท่อไอดีเป็นท่ออลูมิเนียมครับทำการยิงทรายเป็นสี powder coat ครับ ส่วนท่อร่วมไอดีนี่สร้างในรูปแบบเดิมครับ แต่ตัดเขาออกเป็นอลูมิเนียมไดดำครับ ส่วนหม้อน้ำนี่เป็นหม้อน้ำสั้นใช้เป็นของ MB อันนี้เป็นถังพักน้ำครับ ปุก power ด้านล่างเป็นของ HPD ครับ แผงแอร์ซิ่งครับถึงแผงแอร์จะเล็กครับ แต่ว่าความเย็นในห้องโดยสารใช้ได้เลยครับ ของผมเนี่ยใช้พัดลมตัวใหญ่ตัวเดียว อินเตอร์ของ PCRC ครับคานหน้าเป็นคานสเตนเลสนะครับ ตัดเลเซอร์เป็นร้านเจนะไก่ทอดเพชรบุรีครับ เปลี่ยนน็อตตัวล่างทั้งหมดเลยครับ เป็นน็อตแต่งครับ ฝาปิดช่องแอร์ด้านหลังเป็นอลูมิเนียมไดดำเช่นกันครับ HPD ครับ ฝั่งนี้เป็นกระปุกเติมน้ำปัดน้ำฝนของ HPD เหมือนกันครับ
We find something and fall in love. Just want this one thing, we fall in love.
ตอนนี้มาดูช่วงล่างของรถคันนี้บ้างนะครับ เป็นสเต็ปรถบ้านยางบางครับทำการดัดแหนบทำแหนบ2แผ่นครึ่ง ก็โหลด 3 นิ้วครับ โช้คเป็นของ Attack Force ครับ ปรับ 9 ไม่ได้ทำการเว้าคาเซนะครับคาเซกะเพราจะนั่งกันอยู่แล้วครับส่วนด้านหน้าเป็นโช้คตัดอัดน้ำมันใหม่ครับแกน 20 ข้างหน้าลง 2 นิ้วครับมาดูที่ดุมล้อมั้งนะครับดุมทำการแปลงเป็น 5 รูอันนี้เป็นจาน 355 ทำฮับกลางครับปั๊มเป็นอริโต้4 pot ใหญ่ครับเจียหลังปั๊มเพื่อหลบท้องล้อครับส่วนจานหลังเป็น 330 นะครับเป็นสกายไลน์2 pot ทำฮับกลางเช่นกันครับใส่อะแดปเตอร์เพื่อจะหนุนให้หลบก้านล้อไม่ให้ชนปั๊มครับ
Slow me down, you can bet that I hate it. Got no bedtime and I'm so caffeinated. Spent half a day with my other favorite. Everything be going
วันนี้ผมได้เอาล้อ Lenso ตัวใหม่มาทดสอบกับรถผมครับ เป็น D1FC ครับ ขอบ 18 หน้า 9 ครึ่งหลัง 10 ครึ่ง ออฟด้านหน้า 22 ด้านหลัง 13 เป็นล้อ 5 ก้าน 5 รูตรงๆครับ เป็นสี Effect ครับ เป็นน้ำเงินอมม่วง Magic Purple สเปคเดียวกับ D1FS ครับ แต่ตัวนี้ไม่ได้เป็น Flow Forming ล้อตัวนี้เน้นออฟลึกตามสไตล์ Lenso เลยครับ คนที่ชอบ SF แต่ว่าอยากได้ราคาที่เบาลงมาหน่อย ตัวนี้เลยครับ FC ท้องล้อกว้างกว่าตัวเดิมด้วยครับรัดด้วยยาง Wolverine Triple X ไซส์ 275 40 18 ทั้ง 4 เส้นเลยครับ ล้อและยางชุดนี้พอมาอยู่ในรถผมและดุดันขึ้นครับ การล้อก็เป็นการ spoke ที่มีออฟลึกๆดุดันขึ้นมากครับ
Down, I'm in the know, look at me grow. I'm in the jersey and she in the gown. Like I'm a Godzilla for God. Look at them running for me in a crowd. Let me come round. Let me come round.
ตอนนี้ก็เข้ามาดูในภายในห้องโดยสารบ้างนะครับ เริ่มจากพวงมาลัยเป็นโมโม่แท้คอพับของ Workwell ครับ คอบาง เบาะเป็นเอ็มธนูทองลายคาร์บอนตัว limited ครับ ต่อด้วยวัดบูธ Defi 6 ตัวขาจับติดกระจกครับ มี ZD 1 ตัวครับ
We fall in love. Somehow you
ก็มาต่อกันด้วยคอกนะครับ คอกเป็นคอกสเตนเลสนะครับไดสีลุงทำโดยสอนคอกซิ่งนครปฐมนะครับ ส่วนลายที่เราเห็นลายเล็กๆ อย่างนี้เป็นลาย burn นะครับ ที่ใช้ความร้อนเป่าให้เกิดลายขึ้นมา โดยตัวคอกนี้ได้ทำการเสริมค้ำเคหลังกระจกเข้าไปด้วยนะครับ
So but them king of the castle, a big time scandalous. And can you be handling? Not to celebrate what all my haters.
ท้ายนี้ก็ฝากอู่โมทย์รวมเพื่อนสีซิ่ง จังหวัดเพชรบุรีครับ ใครอยู่แถวๆบ้านลาดแวะเข้ามาทักทายกันได้ ท่านใดที่สนใจคอกเตี้ยสเตนเลสสอบถามร้านสอนคอกซิ่งนครปฐมได้เลยนะครับ ฝากถึงเพื่อนๆท่านใดที่สนใจล้อแม็กผมแนะนำ Lenso ครับ เพราะผมมั่นใจในคุณภาพ ความแข็งแรงและความคมของล้อ ใส่แล้วรถไม่มีสั่นแน่นอน แล้วก็ยังปลอดภัยด้วยครับ
We find something and fall in love. Just one thing we fall in love. Somehow you touched and I fall in love, fall in love.